แนะนำวิธีล้างไฟล์ขยะในโทรศัพท์มือถือ vivo วี สอง เจ็ด ทำง่ายๆสำหรับใครที่ยังไม่รู้วิธีการล้างตรงไหนตามมาดูจ้าอันดับแรกมาที่หน้าจอโฮมโทรศัพท์ที่ใช้ทำการสาธิต Android vivo ไปที่แอปการตั้งค่าในโทรศัพท์มือถือนะคะ เมื่อเข้ามายังหน้านี้นะคะ สไลด์ขึ้นไปนะคะ แตะไปที่แรมและพื้นที่เก็บข้อมูลค่ะ มายังหน้านี้นะคะ ให้เราแตะไปที่แรมหรือหน่วยความจำค่ะ ไฟล์ขยะเยอะมากเลยนะคะ ให้เราทำการเลื่อนสวิตช์ปิดตรงนี้นะคะ ปิดใช้งานจะมีพื้นที่ข้อมูลบนโทรศัพท์มือถือมากขึ้น การดำเนินการต้องรีสตาร์ทเครื่องโทรศัพท์เท่านั้นนะคะ ให้เราแตะไปที่รีสตาร์ทนะคะ ช่วงทำการรีสตาร์ทนะคะ ระบบอาจจะใช้เวลานานนะคะ เพราะระบบต้องล้างหน่วยความจำรีสตาร์ทเสร็จแล้วนะคะ เปิดเครื่องขึ้นมานะคะ ให้เราแตะไปที่แรมเหมือนเดิมนะคะ ได้ว่าระบบล้างไฟล์ขยะออกไปเยอะมากๆนะคะ จากนั้นให้เราสไลด์เปิดตรงนี้นะคะ ให้เปิดไว้เหมือนเดิมนะคะ เมื่อเปิดใช้งานการดำเนินการของระบบจะราบรื่นยิ่งขึ้น การดำเนินการนี้ต้องรีสตาร์ทโทรศัพท์นะคะ แตะไปที่รีสตาร์ทตอนนี้ค่ะ มือถือรีสตาร์ทเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าแรมถูกเปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้ทำการแตะย้อนออกนะคะ จะมาล้างไฟล์แคชไฟล์ขยะที่แอปกันนะคะ แตะไปที่แอปค่ะ แล้วให้เราทำการเลือกแอปที่เราต้องการที่จะลบหรือว่าแอปไหนช้าอืดค้างนะคะ ยกตัวอย่างเช่นแอป Messenger นะคะ แตะเข้าไปค่ะ เมื่อมายังหน้านี้นะคะ ให้เราสังเกตตรงหัวข้อแคชนะคะ ไฟล์แคชไฟล์ขยะของเราจะมี หกสิบสองจุดห้า เมกะไบต์นะคะ ให้เราล้างแคชออกค่ะ เมื่อเราล้างเสร็จนะคะ ตรงหัวข้อแคชก็จะเป็นศูนย์นะคะ แตะย้อนออกค่ะ ไหนช้าอืดค้างนะคะ ให้เราทำการล้างแบบนี้ได้เลยนะคะนั้นนะคะ แตะย้อนออกไปค่ะ ให้แตะไปที่ถังขยะนะคะ จิ้มเข้าไปได้เลยค่ะ เข้ามายังหน้านี้นะคะ รูปภาพที่เราได้ทำการลบไว้จะมีระยะเวลาอยู่ที่ สามสิบ วันนะคะ มิฉะนั้นให้เราเลือกไปที่ทั้งหมดนะคะ แตะไปที่ลบค่ะ แตะไปที่ลบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทำง่ายๆสำหรับใครที่ยังไม่รู้ลองทำดูค่ะ เห็นว่าคลิปดีมีประโยชน์อย่าลืมแชร์แบ่งปันเป็นกำลังใจผู้จัดด้วยนะคะ